สวัสดีค่ะ เบลนะคะณัชชา พลาพิภัทรค่ะ ปัจจุบันเป็น MD ของ APPA นะคะ ที่อยู่ภายใต้ LEARN นะคะ จากที่ทำ LEARN มาเนี่ยค่ะน้องๆที่อยู่ในทีมหรือน้องๆที่เรามีโอกาสที่จะพูดคุยด้วยหลายๆคน คือทุกคนมี passion ที่แรงมากนะคะแล้วก็สิ่งที่มีร่วมกันเลยคือมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาตัวเองค่ะ เป็นบริษัทของคนรุ่นใหม่นะคะที่มารวมตัวกันเพื่อออกไอเดียพัฒนาการศึกษาไทยค่ะ สมัยเรียนเนี่ยไปเรียนจบกฎหมายที่เคมบริดจ์ประเทศอังกฤษนะคะแล้วก็มีโอกาสไปฝึกงาน เราก็เริ่มค้นพบตัวเองแหละว่าอันนั้นอาจจะไม่ใช่ที่ของเรา เลยต่อโทนะคะด้านกฎหมายธุรกิจที่ UPenn ที่อเมริกา แต่ว่าตอนเรียนเนี่ยค่ะมีน้องๆจะมาขอคำปรึกษาเรื่อยๆนะน้องจะมาถามตลอดว่าถ้าจะต้องสมัครเข้า Top U เนี่ยจะต้องทำยังไงบ้าง ตั้งแต่สมัยเรียนเราก็เลยรู้สึกว่าเรามี passion ด้านนี้เราอยากช่วยเหลือคนที่จะมาเรียนต่อต่างประเทศค่ะก็เลยทำมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันค่ะ เรารู้สึกว่า vision ตรงเนี้ยของเราอะค่ะตรงกับที่ LEARN มีจริงๆอะส่วนตัวรู้สึกว่าอยากจะมอบโอกาสให้กับน้องๆที่อยู่ที่ไทยที่อยากจะเปิดโลกตัวเองอยากจะไปเรียนต่อต่างประเทศอยากจะพัฒนา skill อีกอย่างหนึ่งที่เราอยากจะหยิบยื่นให้กับน้องๆก็คือโอกาสทางด้านภาษาอังกฤษเลยเป็น vision แล้วก็เป็น mission ที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะเข้ามาพัฒนาแล้วก็ทำตรงนี้ เบลเริ่มจากตัวเองก่อนนะคะว่าเคยเจออะไรบ้างที่เรารู้สึกว่ามันน่าจะเป็น tools เป็น resource ที่ทำให้เด็กสามารถพัฒนาตัวเองได้นะคะ เป็นเหตุผลแรกที่ product เราอะค่ะเป็นตัว summer camp ที่ไปที่ Cambridge และต่อยอดเป็นการพัฒนาค่ายภาษาอังกฤษต่างๆ เอาหลักสูตรที่เราเคยเรียนที่เมืองนอกเนี่ยมา offer ให้กับน้องๆที่อยู่ที่ไทยค่ะ เราเล็งเห็นแหละว่าทุกคนอาจจะไม่ได้มีทุนทรัพย์แบบเดียวกัน เลยจัดเป็นโครงการสอบชิงทุนเพื่อลดค่าเล่าเรียนต่างๆ ถ้ามี request มาจากลูกค้าเขาอยากเรียนจริงๆ แต่ว่าไม่มีทุนทรัพย์อะค่ะก็จะสามารถสนับสนุนในส่วนนี้ให้ได้ด้วยค่ะ ทุกครั้งหลังที่เราจัดค่ายจัดแคมป์ไปต่างประเทศ จะมีผู้ปกครองนะคะเขียนมาขอบคุณทางไลน์หรือว่าโทรมาบอกว่าลูกเขาประทับใจมาก ขอบคุณที่จัดแคมป์ดีๆที่เปิดโอกาสให้ลูกเขานะคะมีโอกาสไปสัมผัสประสบการณ์ที่ต่างประเทศ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะมัน Impact กับทั้งคนทำงานด้วย สิ่งที่เราทำมันเห็นผลแล้ว แล้วก็กับสังคมด้วยนะคะว่าสิ่งที่เราทำนะคะมันมีผลกับเขาในระยะยาวด้วยค่ะ